สวัสดีครับผมสมชายคงนิวัฒน์ศิรินะครับเป็นกรรมการของบริษัทป.ศิริยนต์โฟล์คลิฟท์บริษัทป.ศิริยนต์โฟล์คลิฟท์เป็นบริษัทซื้อขายให้เช่ารถโฟล์คลิฟท์นะครับแล้วก็ขนย้ายขนถ่ายสินค้ามีรถเครนรถกระเช้าให้เช่านะครับอยู่ในแถวภาคตะวันออก บริษัทป.ศิริยนต์โฟล์คลิฟท์นะครับเราก่อตั้งมาวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับส่วนขนาดของเราขนาดของเราณเวลานี้เนี่ยนะครับเรามีบริการเพิ่มเติมแต่ก่อนเราทำเฉพาะโฟล์คลิฟต์อย่างเดียวนะครับแล้วตอนนี้เราได้เปลี่ยนแปลงเราเริ่มต้นมีโฟล์คลิฟต์แล้วก็ต่อมาด้วยเครนแล้วก็คือมีรถกระเช้ารถกระเช้าเรามีขนาดตั้งแต่ ยี่สิบแปด เมตรจนถึง สี่สิบห้า เมตรรถกระเช้าเรามีคนขับให้นะครับไม่ได้คิดค่าขนย้ายในจังหวัดชลบุรีนะครับหรือระยองเราก็ไม่ได้คิดค่าขนย้ายส่วนโฟล์คลิฟต์รถเครนเรามีตั้งแต่ขนาด สิบ ตันจนถึงขนาด สองร้อยห้าสิบ ตันส่วนรถโฟล์คลิฟต์เรามีตั้งแต่ขนาด สาม ตันจนถึงขนาด ยี่สิบห้า ตันนะครับเรามีรถขนย้ายพร้อมที่ให้บริการนี่แหละครับมันเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราต้องใช้ระบบติดตามรถที่มีคุณภาพนะฮะถามมีคุณภาพยังไงปกติแล้ว GPS ทุกบริษัทก็เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าโดยบริษัทนั้นจะดีบริษัทนี้จะดีมันก็เหมือนเหมือนกันที่บริษัทเรามองแล้วมาใช้ข้อแตกต่างก็อยู่ที่การบริการแล้วก็ข้อมูลสิ่งที่ผ่านมาเราเคยประสบปัญหาเรื่อง GPS GPS มีทำไมมีเพื่อให้รู้ว่ารถอยู่ที่ไหนเท่านั้นเองวันนี้มันมีวิวัฒนาการใหม่แตกต่างไปจากเดิมอีกนั่นก็คือผมได้ติดกล้องโดยที่ทาง DiStar มาเสนอนะครับว่ามีติดกล้องเพื่อดูการทำงานของรถผมก็บอกว่าดีมากเพราะว่าการเดินทางของรถเราสามารถรู้ได้ว่าณเวลานี้ทำอะไรติดเครื่องหรือยังเราสามารถดูผ่านทางมือถือของเราได้เลยมันก็เป็นการตอบโจทย์ของผมที่ผมสรรหามาตั้งนานนะครับก็คือ DiStar เขาหมั่นมาหาเราอยู่ตลอดนั่นแหละครับทำให้เราเลือก DiStar เรื่องข้อดีนะครับลูกค้าเนี่ยนะครับทุกคนเนี่ยก็ต้องการดูว่าการยกสินค้าเราเนี่ยโอเคกับเขาไหม work ไหม พอเราออนไลน์ให้ลูกค้าดูเราอัด memory ให้ลูกค้าดูส่งให้ดูวิธีการยกวิธีการทำงานของเราเนี่ยคือผลดีที่ตอบโจทย์เราการขยายสำหรับตัวผมเราอาจจะมีรถเครนไม่ใช่แค่สองร้อยห้าสิบมีถึงสี่ร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย ตันนะครับเอาไว้คอยบริการในราคาที่คุณไม่คิดว่าเท่านี้เองเหรอนะครับแล้วก็สินค้าที่เราออกไปขอตอบได้ว่าคุณภาพนะครับจากประสบการณ์ที่เราทำมา ยี่สิบห้า ปีเต็มจนถึงวันนี้ผมคิดว่าเป็นอะไรการันตีถึงการทำงานของเราว่าได้มาตรฐานถึงขนาดไหนขอขอฝากบริษัทป.ศิริยนต์โฟล์คลิฟท์นะครับเอาไว้กับทุกๆท่านป.ศิริยนต์โฟล์คลิฟท์ขนาดนี้เรามีสาขาที่ระยองเอาไว้คอยบริการท่านอยู่ที่อมตะซิตี้นะครับ ก็สามารถเรียกบริการได้ก็ฝากไว้ด้วยครับ
Distar GPS Solution เทคโนโลยีที่สร้างจุดแข็งที่เหนือกว่า